อันนี้ลักษณะผลของต้นฝักไอติมนะครับ ที่สวนนะครับ สวนแอดนะครับ ต้นนี้ก็ประมาณ3 ปีได้แล้วครับ ติดผลนะครับ เดี๋ยวให้ดูลักษณะต้นนะ น่าจะ 80 เซนขึ้นไปนะครับ ต้องปลูกห่างๆบ้านนะครับ เป็นไม้ที่โตไวมากนะครับผมปลูกที่บ้านสวนนี่ ปลูกแป๊บเดียวครับ 3 ปีมั้งต้นแบบใหญ่มากเลยครับ เป็น 10 เมตรเลยครับ แล้วก็ยืดไว แนะนำนะถ้าปลูกห่างๆบ้านนะครับ ถ้าปลูกในสวนยิ่งดีเลยนะครับ ตัวไวนะฮะไม้ใหญ่นะฮะตัวเนี้ย3 ปีมั้งน่าจะได้ผลนะครับ 3 ปีขึ้นนะครับที่ปลูกนะ ฝักไอติมนะครับไอศครีมดีรสชาติดีนะครับหวานนะครับ เป็นเนื้อเป็นปุยๆครับ <coughs> ต้นฝักไอติมต้นตอนนะครับน่าจะ 80 เซนขึ้นไปนะครับ ต้องปลูกห่างๆบ้านนะครับ เป็นไม้ที่โตไวมากนะครับผมปลูกที่บ้านสวนนี่ ปลูกแป๊บเดียวครับ 3 ปีมั้งต้นแบบใหญ่มากเลยครับ เป็น 10 เมตรเลยครับ แล้วก็ยืดไว แนะนำนะถ้าปลูกห่างๆบ้านนะครับ ถ้าปลูกในสวนยิ่งดีเลยนะครับ ตัวไวนะฮะไม้ใหญ่นะฮะตัวเนี้ย3 ปีมั้งน่าจะได้ผลนะครับ 3 ปีขึ้นนะครับที่ปลูกนะ ฝักไอติมนะครับไอศครีมดีรสชาติดีนะครับหวานนะครับ เป็นเนื้อเป็นปุยๆครับ